เอากินได้แล้วนี่ กินได้แล้ว หน้าตาแจ่มชื่นขึ้นมาแล้วค่ะ หมอบอกว่าน้ำลายมันไม่ไหลแล้ว แต่ว่ายังอืดเป็นน้ำเป็นเลือดอยู่นะคะ นี่หมอให้อาหารแล้วแสดงว่ากินได้แล้ว แม่อ้อมเดินขึ้นไปแม่อ้อมเหนื่อย หมอบอกว่ารอดค่ะ ดูหน้ามันรอดค่ะ ดูหน้ามันนี่ค่ะ มันไม่ตกแม่อ้อมก็ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อมันเย็น เดี๋ยวต้องบอกให้หมอปรับแอร์ให้สักหน่อยนึงเพราะมันเย็นเกิน เป็นไงครับ ดำครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ก็ณวันนี้เนี่ยค่ะ ก็คือมาเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์แล้วก็วันนี้ ก็คือมีการหมอเจาะเลือดไปเพื่อไปดูเม็ดเลือด เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะคะ หมอบอกว่าหน้าตาสดใสขึ้น น้ำลายไม่ไหลแล้ว เหลือแต่ขับถ่ายที่ไม่ดี ก็ดูจากอาหารการกินก็น่าจะกินได้แล้วนะคะ ก็เริ่มกินได้แล้ว ณวันนี้ 6,300 ค่ะ 3 วัน หมอบอกว่าต้องอยู่อาทิตย์หนึ่งหรือว่ามากกว่านั้นต้องมาดูอีกทีหนึ่งจากที่เม็ดเลือดของมัน ถ้ามันหายอ่ะ ก็โออะค่ะ <laughs> นี่ FC เป็นห่วงนะ รู้ไหม FC เป็นห่วงนะ ตาแบ๊วเลยค่ะ FC เป็นห่วงรู้ไหมลูก ฮะ ไอ้ดำ ตัวมันก็ใหญ่นะ แม่อ้อมก็เลยไม่รู้ว่ามันไซส์ไหนกันแน่ แม่อ้อมขอบคุณ FC นะคะ ที่เป็นห่วงเจ้าดำ แล้วก็ทยอยให้ความช่วยเหลือเจ้าดำมานะคะ ก็คือมันยังก็ต้องใช้เยอะ ถ้าหากว่าเป็น 7 วันถึง 10 วัน มันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวให้เขาปรับแอร์ให้รู้สึกมันจะเย็นไป เย็นมากเลยอะวันนี้รู้สึกเย็นมาก นี่ได้อยู่ที่ที่ยุงก็ไม่กัดนะ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะ กินอาหารเปียกนะ กินน้ำ แต่ก็เหม็นคาวนะคะ เหม็นคาวฉี่อึมัน อันนี้หมอเขาทำความสะอาดถาดแล้วไม่มี สงสัยร่วมๆ 20,000 นะคะ FC ยังไงก็ขอความเมตตาเจ้าดำด้วยนะคะ ให้เจ้าดำได้รอดไป นี่วันนี้แม่อ้อมรู้สึกดีใจขึ้นมาที่เห็นมันหันหน้าออกมา เพราะว่าวันก่อนมันหันหน้าชนข้างฝาไง แม่อ้อมก็แบบใจคอไม่ค่อยดีไง แบบเป็นห่วงมันอะว่ามันจะยังไงว่าดูแล้วมันจะรอดไหม แต่ถ้านะวันนี้เห็นจากสีหน้าแววตามันแม่อ้อมว่าหน้ามันรอดมันสดชื่นแล้วอะ ขอบคุณ FC นะคะที่ทยอยให้ความช่วยเหลือมันยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะขอบพระคุณ FC มากๆค่ะขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะที่ให้ความช่วยเหลือมา แล้วก็ FC ของแม่อ้อมน่ารักมากๆเลยอ่ะคือห่วงเจ้าดำมากอ่ะ ทุกท่านเลยอ่ะแม่อ้อมขอบพระคุณ FC ทุกท่านจริงๆค่ะ เจ้าดำยังรอความเมตตาจาก FC อยู่นะคะขอบพระคุณค่ะ ไปไหนมาหลายวันนางแขขาย อ้าวใครเหงา ได้ยินเสียงใครเหงา อ้าวอ๋อไอ้ส้ม นางแขขายไปไหนมาหลายวันฮะ นึกว่าไปกับผู้ซะแล้ว ฮะ ไอ้ส้ม เดี๋ยวให้กิน ดูหน้ามาทีเนี่ย ดูหน้ามันค่ะ ตาย เดี๋ยวนะคะแม่อ้อมหาข้าวให้มันก่อน พอไอ้ส้มยักษ์ขยับตัวนางแขไขไปเลยค่ะไม่อยู่ ปล่อยให้ไอ้นี่กินตามสบาย ไอ้หน้ามอมเนี่ยค่ะ มันก็ท่าทางไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเนี่ยดูหน้าตามันขี้หูขี้ตามันเนี่ยมองใครวะ <laughs> มองใครวะ <laughs> กินไป ถามลุงละลุงบอกว่าไอ้ดำเล็กกินข้าวแล้วเข้าบ้านนอนแล้วค่ะแล้วเมื่อกี้นางแขไข่ก็วิ่งตัดหน้ารถป๊าดมันเสียวไหมนะแต่เขาขับช้าเพราะว่าเขาจะเข้าบ้านเขาเมื่อกี้มันคงอยู่ในบ้านเขานั่นแหละ พอเข้ามามันก็เลยกระโดดออกมาดีว่าเขาขับช้านะเนี่ย มาอ้อมปล่อยให้มันกินไปค่ะ นางตัวเมียมันหูไว กระดิกหางกระดิกหางได้ยินเสียงรถนางตัวเมียมันหูไวค่ะ กระดิกหางกระดิกหาง แล้วนั่งทับกระดูกนะ ไม่รู้ไอ้แก่ตื่นตาหูแดง มีตับแล้ววันนี้มีตับนะ แก เห็นหูแก่ปะ หูแก่แห้งไปหมดสนิทเลย ดีเนาะ ไอ้ที่มันเป็นนี่มันคงเป็นหูดเป็นอะไรของมันละค่ะไม่หายหรอกอันนั้นแหละโรคหูดมันเป็นหูด เป็นหูดของมัน แต่แผลเผลอไม่มีหรอกเจ็บก็ไม่มี เรียบร้อย ตับกินไปแล้วด้วยผลไม้กลับแล้ว สายแล้ววันนี้ป้าอ้อมไอ้แม่อ้อมเนี่ยสายเลยเนี่ยออกมาสายค่ะ <laughs> พูดถึงนางตัวเมียไล่มันสวยนะมันเหมือนวัวนะ มันได้หญิงไม่ค่อยจะกินอาหารเม็ดหรอก ไอ้แก่มันกินคนเดียวนางเนี่ยหญิงค่ะ